มูลรากของอุปาทานขันธ์ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อุปาทานขันธ์มีอยู่ห้าประการนี้เท่านั้นใช่ไหม คืออุปาทานขันธ์คือรูป อุปาทานขันธ์คือเวทนา อุปาทานขันธ์คือสัญญา อุปาทานขันธ์คือสังขาร อุปาทานขันธ์คือวิญญาณพระเจ้าข้า ภิกขุ อุปาทานขันธ์มีอยู่ห้าประการนี้เท่านั้น คืออุปาทานขันธ์คือรูป อุปาทานขันธ์คือเวทนา อุปาทานขันธ์คือสัญญา อุปาทานขันธ์คือสังขาร อุปาทานขันธ์คือวิญญาณ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็อุปาทานขันธ์ห้าเหล่านี้มีอะไรเป็นมูลรากพระเจ้าข้า ภิกขุ อุปาทานขันธ์ห้าเหล่านี้มีฉันทะคือความพอใจเป็นมูลราก